โอเคครับ ตัวนี้จะเป็นโช้ค Ohlins ของ Monkey125 นะครับ รหัส HO 819 นะครับ ตัวนี้จะปรับ 3 จุดนะครับ ปรับ 3 จุดก็จะมี Compression Preload แล้วก็ Rebound นะครับ Compression 22 ระดับ ตัว Rebound อยู่ 38 ระดับนะครับ โอเค ตัวนี้ขายมาสักพักหนึ่งละ แต่ตอนนี้ จะมีโปรโมชั่นของตัว HO 819 เข้ามานะครับ ถ้าซื้อนะตอนนี้ในราคา 19,990 บาท สามารถผ่อน 0% 10 เดือนได้นะครับ อันนี้คือโปรโมชั่นที่ 1 หรือโปรโมชั่นที่ 2 ชำระด้วยเงินสด 19,990 จะมีแถมหมวกนะครับ หมวกลิขสิทธิ์แท้ของ Ohlins นะครับ 1 ใบ พร้อมกับตัวแมส ปิดปากตอนนี้ก็โควิดกำลังระบาดก็มีแมสอันหนึ่งที่เป็นของลิขสิทธิ์ของ Ohlins นะครับ อันนี้คือแถมให้ไปเลยในราคา 19,990 สองอย่างนี้รวมกันก็อยู่ประมาณ 1,000 นะครับ ถ้าซื้อ 1,100 หรือไม่ก็ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งครับ หรือว่าเลือกตัวปลอกแขนของ Ohlins อันนี้นะครับจะเป็นปลอกแขนของ Ohlins ปลอกแขนไว้สำหรับใส่ขับรถนะครับ มีโลโก้ Ohlins อยู่นะครับ ผ้าก็จะยืดจะเป็น free size อันนี้ผมใส่อยู่ก็สบายครับเย็น อันนี้เย็น อันนี้มูลค่าของตัวสินค้าของตัวปลอกแขนจะอยู่ 950 บาท นะครับ ซื้อโช้ค HO 819 นะครับ ณ ตอนนี้มีให้เลือกโปรโมชั่นก็คือ หมวกกับแมสนะครับ หรือไม่ก็เป็นปลอกแขนอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้แล้วก็อีก โปรโมชั่นหนึ่งก็จะเป็นผ่อน 0% 10 เดือนนะครับ ผ่านบัตรวีซ่าการ์ดนะครับ ก็จะมีธนาคารกสิกร กรุงศรีอยุธยาแล้วไทยพาณิชย์นะครับ ก็ถ้าสนใจก็ ติดต่อสอบถามมาทางร้านได้เลยนะครับ KD Project Racing สินค้ารับประกัน 2 ปี HO 819 ของ Monkey125 นะครับ อันนี้คือสินค้าตรงรุ่นรับประกัน 2 ปี นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ โทรศัพท์สอบถามมาได้นะครับ ก็จะมีเดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอไว้ให้ หรือเข้ามาที่เพจ KD Project Racing ก็ได้นะครับ inbox เข้ามาสอบถามได้นะครับ อันนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบริการส่งให้ฟรีนะครับ หรือเข้ามาติดตั้งหน้าร้านเราก็ติดตั้งให้ฟรีนะครับ HO 819 Monkey 125 Honda Monkey 125 อันนี้สินค้าตรงรุ่นนะครับ เป็นสินค้าตรงรุ่น อันนี้เข้ามาเยอะ นะครับ วันนี้ก็มีโช้คเข้ามาหลายรุ่นเหมือนกัน ถ้าสนใจเพื่อนๆท่านใดสนใจเรื่องโช้ค Ohlins ก็โทรสอบถามมา เพราะส่วนใหญ่เราจะมีสต็อกนะครับ ก็เกือบทุกรุ่นเหมือนกันที่เป็นรถบ้านเรานะครับ ถ้าสนใจไงก็ติดต่อทาง KD Project Racing นะครับ ขอบคุณมากครับ